สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับ กลับมาด้วยคู่หยุดโลก Manchestercity เจอกับลิเวอร์พูล ประเดิมคู่แรกวันเสาร์นี้เลย เตะเที่ยงครึ่งที่อังกฤษ ทุ่มครึ่งเมืองไทยนะครับ ตอนแรกเขาจะแข่งคู่สุดท้าย แต่เปลี่ยนมาเป็นคู่แรกเพราะว่ากลัวแฟนบอลตีกันนะ ย้ำกับท่านผู้ชมก่อนว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมตัดสินแชมป์ แต่จะมีผลกระทบมากๆต่อการลุ้นแชมป์เพราะว่าอะไร เพราะคะแนนมันสูสี ซิตี้นำจ่าฝูงนะครับ ห่างอันดับสองลิเวอร์พูลแค่คะแนนเดียวนะ มาเจอกันเองเนี่ยใครแพ้นี่มันเสียหายจริง นะ ใครแพ้นี่มันเสียเสียนะครับ ถ้าซิตี้ชนะจะทิ้งหงไปสี่แต้ม แต่ถ้าลิเวอร์พูลชนะ จะแซงขึ้นจ่าฝูงทันที เดิมพันมันสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ครั้นจะเล่น play safe ยันเสมอปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามีอาร์เซนอลรอเบียดอยู่อีกทีมหนึ่ง เพราะฉะนั้นเกมนี้ มันต้องแลกเอาสามแต้มกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามครับมาเตะคู่แรกหลังเกมทีมชาติเนี่ย ตัวแปรมันเยอะมากเลยนะ นักเตะหลายคนได้พักแป๊บเดียวก็ต้องลงเล่นเกมใหญ่ต่อนะครับร่างกายเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะดิ การจัดทีมก็ต้องปรับไปตามความเหมาะสมนะครับ เอาความฟิตเอาความพร้อมเป็นหลัก คือเช็คกันตอนเช้าวันแข่งนั่นแหละนะครับใครสภาพดีสุด ลงตัวจริงไปก่อนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้ทุกอย่างมันเปิดกว้าง อะไรก็เป็นไปได้นะครับ นักเตะอเมริกาใต้สี่คนของลิเวอร์พูลคืออลิซงอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์ลุยส์ดิอาสดาร์วินนูนเยสเพิ่งกลับมาถึงอังกฤษเมื่อกลางดึกวันพุธ สโมสรส่งเครื่องบินไปรับกลับมานะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะวันพฤหัสมาซ้อมได้ซ้อมสองวัน เพราะฉะนั้นคิดว่า ไม่ดิอาสก็นูนเยสคนใดคนหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องสำรองไปก่อน รอลงครึ่งหลังนะครับซึ่งถือว่าน่าเสียดายเพราะสองคนนี้ฟอร์มกำลังมาเลย กำลังแรงทั้งคู่เลยนะครับ ดิอาสเพิ่งโหม่งสองประตูให้โคลอมเบียชนะบราซิล ส่วนนูนเยสเล่นให้อุรุกวัยสองนัดหลังสุดในสัปดาห์นี้เนี่ย ยิงสามลูก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับดาร์วินนูนเยสตอนนี้นำเป็นดาวยิงสูงสุด ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะหกนัดยิงไปห้าประตู เวลาเล่นทีมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่านุ่นไม่พลาด นุ่นก็มีว่าวมีทำหมูหกนะครับเพียงแต่ว่า คนไม่โฟกัสมากเหมือนตอนเล่นให้ลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องที่จะโดนด่าโดนสื่อวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ย มันก็น้อยกว่าเป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเสาร์นี้ถ้านูนเยสลงเนี่ยเขาน่าจะป่วนเกมรับซิตี้ได้พอสมควร นะครับจากความเร็วความแข็งแรงของเขานะครับ ส่วนพวกตัวที่เจ็บอิบูโคนาเต้ไรอันกราเวนแบกเคอร์ติสโจนส์โจโกเมส น่าจะฟิตทันนะน่าจะฟิตทันทุกคนนะครับ อ่ะมาดูแมนซิตี้บ้าง ทีมเรือใบสีฟ้า มีประเด็นเรื่องนักเตะเจ็บหลายคนนะครับ โดยเฉพาะเออร์ลิ่งฮาลันด์ โรดรี แล้วก็ผู้รักษาประตูเอเดซอนนะแต่ล่าสุดเนี่ยเท่าที่เช็คดูนะครับ น่าจะลงได้หมดแหละ <laughs> เพราะว่าอาการไม่หนักนะ ฮาลันเนี่ยเจ็บข้อเท้าในเกมทีมชาตินอร์เวย์เจอกับหมู่เกาะแฟโรนะครับ ลงสำรองแต่ดันเจ็บได้นะครับ นัดเจอสกอตแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นมีเวลาพัก น่าจะพร้อมลงยิงลิเวอร์พูลนะครับ ฮาลันด์ฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูจาก สิบแปด นัดรวมทุกถ้วย ส่วนโรดรี โรดรีไม่ได้เล่นให้กับสเปนในเกมเจอไซปรัส แต่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ลงถึง แปดสิบหก นาทีในนัดต่อมากับจอร์เจีย โรดรีก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเอเดซอนเจ็บเท้านะครับ ถอนทีมชาติบราซิล เสาร์นี้เขาน่าจะหายทันนะ คือประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยนะ ตัวที่เจ็บของแมนซิตี้ ถ้าจะลงไม่ได้เนี่ย ก็มีมาติโอโควาชิช มีจอห์นสโตนนะครับ เนธานอาเก้ มาติอุสนูเนส อะไรพวกเนี้ย แต่พวกเนี้ย มันมีตัวอื่นแทนได้ นะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาลงสนามแมนซิตี้ปึกแน่นอน ความพร้อมเผลอๆดีกว่าลิเวอร์พูลซะด้วยซ้ำนะ สองทีมนี้คุณภาพรวมๆสูสีกันนะครับแมนซิตี้เหนือชั้นกว่าแน่นอนกว่า แต่ลิเวอร์พูล กองหน้าเร็วทุกตัวนะครับ แล้วก็มีเกม counter press ที่แมนซิตี้ไม่ชอบ อยู่ที่ว่านักเตะหงส์ที่เพิ่งกลับจากทีมชาติเนี่ย มันจะ press ถึงหรือเปล่า นะ ความสด ความฟิตหายไปแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องรอดูวันแข่งนะ ลิเวอร์พูลยังมีจุดดีก็คือปีนี้เก็บบอลครองบอลชัวร์กว่าเดิมเยอะนะครับ โดมินิกโซบอสไลช่วยปิดจุดอ่อนตรงแบ็คขวา ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาช่วยไล่ก่อนนะครับ ช่วยไล่ทางฝั่งขวาเซฟเทรนต์ได้เยอะเลยนะ จุดหนึ่งที่น่าจับตาในเกมนี้ก็คือแบ็กซ้าย แบ็กซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ แบ็กซ้ายซิตี้ยอสโกกวาดิโอเนี่ยไม่ใช่แบ็กธรรมชาติ แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลคอสตัสซิมิคัส ไม่ค่อยได้ลง ซิมิคัสไม่ค่อยได้ลง ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยซิมิคัสเป็นตัวจริงแค่ แปด นัดเท่านั้นเอง ความเร็วความคมความเด็ดขาด มันสู้แอนดี้โรเบอร์สันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เกมหลังสุดที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ เนี่ยซิมิคัสก็ดีขึ้นนะ ทำสองแอสซิสต์ให้โมกับโชต้าได้นะครับ เกมทีมชาติกรีซซิมิคัสไม่ได้เล่นในนัดสุดท้ายกับฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นเขาน่าจะพร้อม สำหรับเกมเจอซิตี้ หรือไม่งั้น ลิเวอร์พูลก็ยังมีโจโกเมส standby รออยู่นะครับ แต่ซิมิคัสถ้าลงนะ ถ้าลงไปเจอตัวริมเส้นฝั่งขวาแมนซิตี้ไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดน นะครับแบร์นาโดซิลวาหรือเชอร์มี่โดกู มันก็อ่วม นะ อ่วมพอๆกับแบ็กซ้ายซิตี้ยอสโกกวาดิโอที่จะต้องเผชิญหน้ากับโมซาร่านั่นแหละนะครับ พอกันนะ คือกวาดิโอเนี่ย เอาเซนเตอร์ธรรมชาติมาเล่นแบ็ก ความคล่องตัว มันน้อยนะครับท่านผู้ชมครับตัวมันใหญ่ แต่ว่าให้ไปเล่นพื้นที่แคบๆเนี่ย มันสู้พวก กองหน้าตัวจี๊ดๆไม่ได้ไงนะ กวาดิโอเนี่ยโดนโมจี้ใส่แน่นอนขณะที่ซิมิคาสค่อนข้างจะช้านะครับ ถ้าเป๊ปโยกเชริมิโดกูมาเล่นขวาเนี่ยแฟนหง มีหวังลุ้นกันเหงื่อแตกอะนะ จับตาแบ็กซ้ายทั้งสองทีมให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับ มีสิทธิ์ รั่วพอกัน นะ ลิเวอร์พูลบุกมาเยือนแมนซิตี้เจ็ดนัดหลังสุดในลีก ไม่เคยชนะนะครับ ปีที่แล้วมาแพ้ สี่หนึ่ง ปีนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปโอเค ซิตี้คือแชมป์อังกฤษคือแชมป์ยุโรปนะครับดีสุดในยุโรปตอนนี้ ส่วนลิเวอร์พูลก็ยกเครื่องแดนกลางใหม่นะครับดอมโซบอสไลยิ่งเล่นยิ่งเจิดจ้าเลยนะฟอร์มดีมากๆนะครับแต่เกมเนี้ยอ่ะมันก็จะพิสูจน์กันว่าลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ พัฒนาขึ้นมาแค่ไหนนะครับ เจอกับทีมเบอร์หนึ่งอย่างแมนซิตี้เนี่ย มันจะเป็นเครื่องวัดที่ดีที่สุดเลยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องกรรมการ เกมใหญ่แบบนี้มันมีประเด็นเยอะนะครับกรรมการนัดนี้คือคริสคาวานา เด็กหงเห็นชื่อแล้วจากเลยบอกร้องจากเลยบอกเฮ้ยคาวานานี่มันเด็กแมนเชสเตอร์นะ บ้านเกิดเนี่ยอยู่ห่างจากสนามเอติฮัดแค่แปดกิโล ขับรถยี่สิบนาทีถึง แล้วเอามาตัดสินเกมนี้ได้ไงเฮ้ยเอาเด็กแมนเชสเตอร์มาเนี่ย อ่ะเดอะค็อปบางคนโพสต์ประชดเลยบอกไหนๆก็ใช้กรรมการจากแมนเชสเตอร์แล้ว กรรมการ วี เอ อาร์ ก็เอาโนกาลาเกอร์มาทำหน้าที่ซะเลยสิ โนกาลาเกอร์เป็นอดีตหัวหน้าวง Oasis แกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่คริสคาวานาอาจจะไม่ใช่ลางร้ายของลิเวอร์พูลอย่างที่คิดนะ เขาตัดสินลิเวอร์พูลมาสิบห้านัดนะครับ หงแดงชนะถึงสิบสามเกม อ่า จะมีเกมที่สิบสี่ไหมเสาร์นี้รอดูกันนะครับ โอเคก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ